การตีตัวออกห่างจากคนที่เขาไม่ให้เกียรติเรา คือการตอบโต้ที่ดีที่สุดค่ะ อย่าไปโต้ตอบ อย่าไปจมจ่อมอยู่กับเขา อย่าไปให้ค่าให้ราคา เอาตัวของเราออกมาเถอะค่ะ แล้วค่อยๆหายจากคนคนนั้นออกไปอย่างช้าๆ เพราะทันทีที่เราก้าวออกมาจากสถานการณ์ที่มีคนที่ไม่ให้เกียรติเรา คนที่ไม่ให้ค่าเรา มันเป็นการปกป้องสภาวะทางความรู้สึกของตัวเราเอง ไม่ให้สูญเสียพลังไปกับคนแบบนั้น และการที่เราตีตัวออกห่าง ก้าวออกมาจากคนที่ทำตัวแย่ๆกับเรา มันเป็นการสื่อสารกับคนคนนั้นว่า เรามีขอบเขตของเราที่ห้ามให้ใครก็ตามมาล้ำเส้นเข้ามาในเขตของเราอย่างชัดเจน มันบ่งบอกถึงการเคารพตัวเองของเรา การที่เราจะไม่ยอมรับให้ใครมาแสดงออกถึงพฤติกรรมที่เราไม่ชอบแล้วก็ไม่ต้องการอย่างชัดเจนที่สุดค่ะ จำไว้นะคะ การก้าวออกมาจากคนที่ทำตัวแย่ๆ คนที่ทำตัวไม่น่ารักกับเรา หรือจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆ มันบ่งบอกถึงอำนาจที่แท้จริงในตัวเรา ว่าเรานั้นรักและเคารพในตัวเองนั้นมากพอค่ะ